สวัสดีครับคุณผู้ชมที่น่ารักกันด้วยครับ ตัวผมนะครับต้นปาล์มเช่นเคย
ถึงไหมเนี่ย
เฮ้ยอย่าลงมา ตากล้องถือให้หน่อยตากล้อง
ใครเป็นตากล้อง
เอ็งนั่นแหละ
มึงนั่นแหละ
เอ็งอะคือตากล้องเข้าใจไหม
วันนี้เราจะมาเล่นไอ้นี่นะ
เรามาอยู่ในสนามเด็กเล่นที่มะขาม
เฮ้ย
อะ
มาขามตรงไหนนี่
เอ้ยมันไม่ใช่มะขามดิมะไผ่
มาไผ่
แล้วอยู่ในสนามเด็กเล่นเนี่ยโอ้ บรรยากาศ
ย้อย
เนี่ยตรงนั้นมีสุนัขด้วยเห็นไหม
ว่า
ทุกคนน่าจะเห็นคลิปในเกม คลิป
ไหวแล้ว
แต่เมื่อวานมันน่าเบื่อใช่ไหมเกมอ่ะ
น่าเบื่อเกมเล่นไปเล่นมามันน่าเบื่อ นะถ่ายคลิป
ใช่ทุกคน
เลยเราไม้เนี่ยเพิ่งมาครั้งแรกอะ
ใช่เพิ่งมาครั้งแรกอย่างนี้
ว้าว ออกกำลังกายเปล่า
ตากล้อง
มาดิ ว้าว เฮ้ยถ่ายมาดิ
ตรงนี้โควิดต้องใส่แมสนะครับ แต่น้องสาวกับน้องชายผม ดูดิ
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
<laughs> ไม่ใส่แมสกันเลยพวกเอง
แม่อยู่ไหนอะ
ในกระเป๋าเองไง จะบ้าตายกับน้องสองคนนี้ นะครับ ซึ่ง แปลว่าแม่เราจะไปอยู่ข้างในเนี่ยตึกเนี่ยเห็นพอนึกออกไหมว่าคือตึกอะไร
นี่ เดี๋ยวมาเลยเดี๋ยว
เฮ้ยนี่ตบเลย
แจ็คหล่อเป็นไง
เมื่อกี้มันไม่มีอะไรเกิดขึ้น แล้วดูดิโอ้โหบรรยากาศดีมากแล้วมีคนเดินตรงนั้น
อันนี้เป็น
ทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วแหละว่าคลิปแรกที่ผมลงไปตั้งแต่เดือนกรกฎาคมว่าผมชื่ออะไร นะครับ
พี่หนูลืมแล้วเนี่ยพี่เริ่มถ่ายคลิปตั้งแต่ตอนไหน
ซึ่งทุกคนน่าจะ
ไปเลยไปเลย
เนี่ย พี่เริ่มถ่ายคลิปตั้งแต่
กรกฎา
กรกฎาคม
พี่ก้อยดีๆอย่าให้ตกพื้นอย่าให้ตก
ทุกคนน่าจะเห็นคลิปนี้แล้วแหละ พวกเราจะหนีออกจากโรงเรียนสุดเฮี้ยนซึ่งผมเป็นคนพากย์เสียง ทั้งหมดแม้แต่เป็ดอะเป็ดหุ่นยนต์อะ
งาบเป็ดอาบน้ำในคลองปลากระจังแหลมองเพราะในคลองมีหอยปูปลา
มันคือแบบว่า ผมมาปลอมเป็นผู้หญิงไงผมเป็นแบบเป็นสลับให้แบบเป็นผู้หญิงอะทำให้บทมันดูดีขึ้นอะ ช่วงนี้ถ้าทุกคนไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดไลค์และ Subscribe
ไม่
กระดิ่งให้ผมด้วยโห
ตกใจเบิร์ดเลย
และสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาแล้วนะครับ
เฮ้ยอย่าเพิ่งปิดเชื่อเลยเราจะถ่ายเป็นชั่วโมงเลยวันเนี้ยเพราะวันเนี้ยเป็นวันเกิดป้าปัดเรา
ว้าย ซึ่งผมถ่ายคลิปได้ประมาณ3 นาที 52นะ
ป้าผมมารวยมากไปทุกประเทศมาแล้วเนี่ย
ถือ <laughs>
โคตรรวย มีเงินอ่ะวันหนึ่งทำงานได้วันละล้านอ่ะ
เออไง ผมขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย